สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเพื่อนพ่อแตงโมเผยแชทคุยแตงโมก่อนดับพร้อมฝากถึงกระติกเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 65 ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนายจักรพงษ์ชื่นดวงรักษาการหัวหน้าพรรคไทยชนะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายโสพลพัชรวีระพงศ์คุณพ่อของแตงโมนิดาดาราสาวที่พลัดตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งแตงโมนับถือเป็นอาเดินทางมาพบพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเพื่อมามอบหนังสือให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่คลี่คลายคดีเนื่องจากทางพันตำรวจเอกจาตุรนต์ไม่อยู่ติดภารกิจที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยมีพันตำรวจโทวชิระนุสรณ์คำแพงสารวัตรสอบสวนเป็นผู้รับเอกสารแทนนายจักรพงศ์กล่าวว่าที่ตนมาในวันนี้ต้องการให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในคดีของน้องแตงโมซึ่งเรื่องนี้ตนติดตามข่าวสารส่วนตัวยังมีข้อสงสัยว่าผิดปกติอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานใช้หลักที่ถูกต้องในการพิจารณาคดีอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมส่วนตัวยังเชื่อว่าประเทศไทยยังมีความดีงามความถูกต้องความโปร่งใสและความยุติธรรมจึงฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนในคดีนี้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตรงไปตรงมาโดยนายจักรพงศ์ให้ดูแชทไลน์บทสนทนาระหว่างตนกับแตงโมก่อนที่จะเสียชีวิตเป็นการพูดคุยในกรณีที่อยากให้ตนฝากลูกสาวของกระติกที่แตงโมรับเป็นลูกบุญธรรมเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นายจักรพงศ์กล่าวต่อว่าฝากถึงคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของน้องแตงโมด้วยว่าอยากให้แสดงความรักกับน้องแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายอะไรที่เป็นความจริงก็อยากให้พูดออกมาให้หมดเพราะน้องโมรักลูกสาวของกระติกมากจึงอยากให้กระติกได้พูดความจริงให้สังคมได้รับรู้ทั้งนี้ตนก็ไม่ได้มีเจตนากล่าวร้ายกับใครทั้งสิ้นนอกจากนี้ก่อนที่ตนจะเข้ามาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเดินทางเข้าไปวางดอกกุหลาบเพื่อร่วมแสดงความอาลัยต่อน้องโมที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุและที่ตนมาเลยวันนี้ไม่ได้เป็นการโหนกระแสเพราะตนเป็นนักการเมืองและน้องโมเปรียบเสมือนหลานที่สนิทคนหนึ่งที่พี่โสพ่อน้องโมฝากไว้ให้ช่วยดูแลจึงมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ